ของบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แบบจอดรถปุ๊บก็คือมานั่งทานข้าวได้เลย ต้องนั่งเรือต่อไปด้วย
ครับผม
คือนักท่องเที่ยวมานะคะ จอดรถไว้บนนี้เลยปุ๊บแล้วก็ต่อเรือเนาะเราแจ้งมาก่อนเนาะเราก็จะได้มารับมาอะไรลงเรือมานะคะสองข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศของป่าชายเลนแล้วก็ป้าบอกว่า2
ครับ
นาทีก็ถึงแล้ว ซึ่งก็ถึงแล้วจริงๆนี่ด้านหน้าของเรานะคะ คือกระชังอื่นๆเนี่ยจะเป็นกระชังเลี้ยงปลานะคะ แต่ว่ากระชังเนี้ยจะมีความพิเศษคือตัวกระชังนี่ลอยอยู่กลางน้ำนี่คือเขาตกแต่งแบบสวยเลย ขึ้นมาบนกระชังแล้วนะคะ ตรงนู้นเขาจะเป็นโซนเหมือนเป็นห้องนอนเหมือนทำเป็นโฮมสเตย์ไว้ วัตถุดิบนะคะ ความสดนี่แน่นอน อย่างปลานี่คือเขาจะใช้ปลาจากกระชังนี่แหละทำให้เราทานเนาะ ปูเปออะไรก็เป็นของที่ชาวบ้านเขาไปหามาที่นี่นะพ่อเนาะ คือนอกเหนือจากเมนูอาหารที่เขาคิดเป็นเซตนะคะ เรามาซื้อเพิ่มได้แล้วก็ให้แม่ครัวทำให้ อันนี้เราจะซื้อเป็นซาชิมิปลาเก๋า เท่ได้แล้ว ปลาเก๋าสดๆนี่ก็จะเป็นอาหารนะคะ ที่อยู่ในโปรแกรมของหลาดปันจอโฮมสเตย์ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะมากินอาหารก็คือต้องจองเข้ามาก่อนเนาะเขาก็จะเอาเรือไปรับมาอันนี้ก็จะแบบจัดเต็มมากนะคะ เซตนี้นะคะจะอยู่ที่ 499 บาทต่อคนขั้นต่ำก็คือ 5 คนขึ้นไปนะคะ เริ่มจากแกงส้มปลากระพงนะคะ แกงส้มแบบ เนื้อล้วนๆ อาหารก็จะเน้นความสดของวัตถุดิบนะคะ อย่างปลาก็คือปลาสดกุ้งสดปูสดเลย เนื้อปลานี่คือแบบดีมาก นี่บ้างดีกว่า กุ้งผัดหวาน เป็นการกินข้าวที่แบบบรรยากาศด้านหลังนี่คือ เป็นน้ำไหลๆนะคะ แล้วก็ปลาชายเลนวิวดีมาก กุ้งนะคะ อันนี้ก็คือสดเหมือนกัน แล้วก็แม่เขาก็จะผัดมาแบบ หวานๆเค็มๆนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากกินเป็นแบบกุ้งต้มเกลือก็บอกได้เหมือนกันนะ กินปูค่ะ นี่ตัวนี้เลย ปูนี่คือแบบเป็นๆเลยนะคะ ตอนที่จับขึ้นมา ปูม้าสดๆหวานๆ คือไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้ว เพราะว่ามันสดจริงๆ ดูความ ขาวของ เนื้อกันเชียงนะคะ ปูสดหวานแน่น นี่ค่ะหอยหมากนะคะ ชุบเข้าให้ แล้วก็งัดออกมา กรุบกรับเนื้อหวานมาก ปลาทอดนะคะ ถ้าอยากกินเป็นปลาเผาก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากสั่งเป็นปลาทอดก็บอกแม่ได้แม่ทำให้ได้ แต่ต้องบอกล่วงหน้าเพราะอย่างพวกปลาเผาเนี่ยมันจะใช้เวลาเนาะ ยืนหนึ่งเรื่องความสดของวัตถุดิบปลาทอดดีมาก แล้วเหมือนแม่เขาทุบกระเทียมลงไปนิดนึงตอนทอดนะคะ หอมมากซาชิมิบ้างค่ะ เนื้อปลาเก๋านะคะ นี่ อันนี้คือหนึ่งตัวเลยนะนี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อแบบ ขาวๆเลย หนุบหนับกรุบกรับมากเนื้อปลาเก๋าดีมากคุณผู้ชมที่ดูแล้วอยากตามรอยรายการนะคะ ที่นี่เนี่ยมี2แบบให้เลือกบริการก็คือ1เราจะมาเฉพาะมาทานอาหารอย่างเดียวก็ได้เขาก็จะมีเรือไปรับไปส่งนะคะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่าเขามีบริการเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวก็คือนอกจากเราจะมานอนโฮมสเตย์มากางเต็นท์นะคะ ใครที่อยากแบบออกไปตกปลาตกหมึกก็สามารถที่จะประสานหรือแจ้งเข้ามาก่อนได้ทางนี้เขาจะได้ติดต่อเรือ ซึ่งก็เป็นชาวบ้านในชุมชนนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ด้วยเนาะต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าเขาจะได้มีการจัดเตรียมเรื่องของอาหารสถานที่ด้วยนะคะ ติดต่อได้เลยก็คือหลาดปันจอโฮมสเตย์นะคะอยู่ที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ